Passion journey, two hearts aligned.
สวัสดีครับทุกคนผมด้าจากช่อง PJ Passion Journey ชีวิตติดเดินทางนะครับผมวันนี้เราก็มาทำการอัปเกรดให้กับน้องม้าน้ำ Honda Forza 350 นะครับจากทริปที่แล้วที่เราได้ไปขี่ร่วมกับทาง Rider 89 และกลุ่มพี่ๆน้องๆชาว creator มากมายนะมันก็สร้างเหมือนแรงบันดาลใจให้เราเหมือนว่าได้กลับมาอยากขี่มอเตอร์ไซค์คืนจากที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าช่วงหนึ่งคือผมไม่อยากขี่รถเลยแบบเบื่อมากเบื่อแบบหลายๆอย่างนะครับไม่รู้เกิดจากอะไรน่าจะเป็นเรื่องของช่วงอารมณ์ช่วงหนึ่งอะน่าทุกคนน่าจะเคยเป็นกันนะครับคือแบบ feel แบบไม่อยากเลยอะแล้วถึงขั้นที่หลายๆครั้งคิดเลยนะว่าจะขายรถทิ้งให้หมดเลยแบบพอละแบบอยากแบบอยู่เฉยๆอยากแบบทำงานที่บ้านปกตินะครับแต่ไปไปมาๆนั่นแหละคือแค่ความคิดชั่ววูบเฉยๆที่เราคิดขึ้นมาแล้วเราก็เลยว่าหาแรงบันดาลใจสร้างอะไรสรุปได้คำตอบนะทุกคน ความจริงก็คือผมไม่ได้แต่งรถมาช่วงหนึ่งแล้วเราเหมือนว่ารถเราทำมาจนดีแล้วไงมันก็เลยไม่ได้ทำเนาะเลยวันนี้เราเลยต้องมาหาอะไรใส่ให้กับน้องม้าน้ำเพิ่มเติมนะฮะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทางอีกรอบใช่ป่าวะ <laughs> ก็ในหลักๆนะมันก็ไม่ใช่การแต่งเสริมอะไรนะก็เป็นการเหมือนว่า service แล้วกันเพราะว่าอย่างที่เรามีตอนนี้ในวันนี้จะมีอยู่2อย่างนะเอาอะไรก่อนดีอะเอาโช๊คก่อนแล้วกันคือเดิมจะบอกว่าที่เดิมที่เราใส่มันไม่ใช่ไม่ดีมันดีนะมันดีอยู่แล้วเพียงแต่ด้วย feeling ที่มันแบบอาจจะดีอยู่แล้วแล้วมันเดิมๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเราก็เลยอยากลองใหม่โดยที่เป็นแบรนด์ที่ผมไม่เคยลองมาก่อนเลยนะนี่คือครั้งแรกในชีวิตผมเลยนะนั่นคือ Profender นะครับตอนนี้เราก็จะใช้ตัว Profender Flash ก่อนเพราะว่า จริงๆเขามีตัวท็อปของเขาขึ้นมาอีกนะแต่ขอลองก่อนด้วย2ปัจจัยก็คือ1เราอยากให้มีการเปรียบเทียบระหว่างของดั้งเดิมอะ original ของเขาอะ แล้วก็ข้อที่2นะครับไม่มีอะไรครับตังค์ไม่มี <laughs> เอาไปเดินทางไปญี่ปุ่นไปอะไรตอนนั้นหมดแล้วตอนนี้เราก็เลยได้มาในตัวProfender Flash นะครับรุ่น Flash ราคา6ใบเทามีทอนนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นย่อมเยานะสำหรับรถ Forza 350 นะครับคนที่ออกรถมาแล้วใช้งานทั่วไปในเมืองแล้วเนี่ยเอาจริงโช๊คเดิมมันก็พอได้นะมันไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะเดี๋ยวจะหาว่าไป อะไรอะบูลลี่โช๊คเดิมคือโช๊คเดิมอะไรมันก็ดียางเดิมดีถ้าเราใช้งานปกติแต่กรณีเราอยากเสริมความแกร่งของมันให้มันการขับขี่ที่ดีขึ้นในการออกทริปเดินทางไกลหรือในย่านความเร็วบนถนนใหญ่เราก็ต้องมีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าเราอยากอัปเกรดก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนเนาะแต่ว่าถ้าทำแล้วมันก็ดีขึ้นจริงโอเคอ่ะก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแฟลตก็คือมันไม่มี sub tank นะแล้วที่สำคัญคือรถผมเป็นสายบรรทุกซ้อน2แบกของเราจะต้องเปลี่ยนเป็นสปริงตัวใหญ่ ตัวเหมือน heavy อ่ะตัวที่ใช้งานแบบหนักขึ้นนะฮะระยะบรรทุกหรืออะไรมันจะเพิ่มได้มากขึ้นเอาจริงๆเรื่องการเซ็ตโช๊คผมทำไม่เป็นนะเราก็ต้องมาหาช่างตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่ร้าน Wet for You ซึ่งเขาก็จะเป็นการเซ็ตรถของผมน้องม้าน้ำเนี่ยแทบทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือยางนะครับจะเป็นของ Continental Conti Scoot นะครับลายยางแบบเฟี้ยวๆทางดำอันนี้เนื่องจากว่ายางเดิมที่ผมใช้คือยาง Metzeler Karoo Street เนาะซึ่งมันก็ได้อายุของมันแล้วล่ะที่ต้องเปลี่ยนด้วยอาจจะแข็งตอนนี้คือนุ่มๆนิ่มๆอันนี้ก็เป็นผมเพิ่งเคยใช้ยางลายนี้ครั้งแรกนะก็เป็นการทดลองเหมือนกันราคาก็ไม่ได้รุนแรงมากนะอยู่ในระดับที่รับได้ที่เหมาะสำหรับการออกทริปแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องลองเปลี่ยนดูก่อนแล้วลองมาขับขี่ดูนะว่าเป็นไงเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแบบทั้งโช๊คและยางมันจะให้ความรู้สึกที่น่าจะเปลี่ยนไปเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง <laughs> น่าจะต้องดีแหละโอ้โหระดับ Continental นะมันต้องดีอยู่แล้วแล้วก็อยากบอกว่าทั้งสองอย่างนี้เขาไม่ได้จ้างผมมารีวิวหรืออะไรนะทุกอย่างเกิดจากการอยากลองใช้ของผมเองเพราะว่าเราอยากลองอารมณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปอ่ะมันอาจจะได้ feel ที่สนุกขึ้นถ้าใช้ไปแล้วแล้วมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยผ่านว่ะหรืออะไรเงี้ยเราค่อยเปลี่ยนไปใช้แบบเดิมก็ได้ในอนาคตซึ่งมันก็คงต้องดีแหละเอาจริงใครเคยใช้มาคอมเมนต์บอกหน่อยก็ดีนะครับทั้งโช๊คทั้งยางนะฮะอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับคือรอร้านน้าว่างหรือเปล่าตอนนี้อากาศตอนนี้เย็นสบายนะมีเสียงน้ำตกด้วยนะครับผมโอเคไปติดตั้งกันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ทำการใส่โช๊คและยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องขอขอบคุณน้าหมูร้าน Wet for You ด้วยนะครับผมที่ทำการใส่ยางใส่โช๊คให้อย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวก็ครั้งนี้เดี๋ยวยังไงต้องขอลองขี่ก่อนนะเพราะว่ามันดันเปลี่ยนโช๊คกับยางพร้อมกันไงแล้วมันเลยถ้าขี่สั้นๆมันวัดไม่ได้ไงเดี๋ยวต้องไปรับแนนเขามาลองซ้อนแล้วลองขี่ดูแล้วเดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง feeling แล้วก็จุดดีจุดสังเกตอะไรนะครับผมโอเคไปกัน
Passion Journey, two Hearts aligned on our motorbikes, we leave the world behind. Freedom calls, we answer with a smile. Together we ride, mile after mile. ออกเดินทางใจเราสองตรงกันบนมอเตอร์ไซค์ทิ้งโลกไว้ข้างหลัง
เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งโช๊ค Profender รุ่น Flash แล้วก็ยาง Continental Conti Scoot เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปลองขี่มาระยะหนึ่งแล้ว ด้วยความรู้สึกตอนนี้เนาะคือมันต่างจากเดิมแน่นอนเพราะว่าเราเปลี่ยนทั้งโช๊คแล้วก็ยางไปพร้อมกันไงมันก็เลยว่าวัดไม่ได้ว่าเป็นโช๊คหรือยางอะไรดีกว่านะแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่รู้สึกได้ตามความรู้สึกนะคือมันรู้สึกว่ามันนุ่มหนึบดี รวมถึงการเข้าโค้งด้วยยางเก่าผมอาจจะคือดอกยางมันยังมีอยู่นะยางเก่าแต่ว่ามันแข็งไงมันรู้สึกแข็งเวลาโค้งอ่ะมันจะรู้สึกกระแทกกระแทกยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือยางมันเหมือนนุ่มเลยเวลาโค้งเวลาอะไรเหมือนมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะเพราะช่วงแรกๆอาจไม่ค่อยคล่องหรอกแต่ขี่ไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันกล้าเข้าโค้งขึ้นมาก ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนที่เราเตรียมตัวที่จะเอารถคันนี้เพื่อเดินทางกันต่อ ไปไปมาๆกันเป็นน้องม้าน้ำนี้ออกทริปหนักสุดเลยนะ เพราะว่ามันตอนหลังมันรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันด้วยเนาะแล้วก็มันสะดวกในการขับขี่มันสบายมันหลาย ๆ อย่างมันดีเลยอะก็เตรียมตัวออกลุยกัน ในส่วนของตัว Profender รุ่น Flash นี้นะครับจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับราคาเพียง 6 ใบเทามีทอนนะครับซึ่งการปรับของมันจะไม่เหมือนกับตัวที่ตัวท็อปตัวดีอย่างพวกตัว X Series นะตัวนี้หลักๆก็จะมีการปรับ sag ปรับสปริงปรับ rebound เนาะซึ่งค่า sag อ่ะเขาเซตมาให้พื้นฐานของเขาอยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าโช๊คโหลดหรือโช๊คไม่โหลดของผมเป็นโช๊คปกติเลยนะก็คือที่ปรับได้หลักๆ ก็คือจะเป็นเรื่องของ rebound rebound จะปรับได้อยู่ 16 ระดับ วิธีการมองดูก็คือ ถ้ามันตัวเลขไปทางสูงอ่ะ14 15 16 พวกนี้คือตัว rebound มันจะคืนตัวช้าแบบลงไปปุ๊บเราจะค่อยๆขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าปรับไปทาง 4 5 6 อะไรพวกเนี้ยที่มันเลขต่ำๆนะเวลากดปุ๊บมันจะกดปุ๊บแล้วเด้งกดแล้วเด้งเลยครับมันก็เวลาโค้งมันก็จะเด้งเกินไปนะครับส่วนของค่าสปริงตอนนี้คือผมใช้เป็นตัว firm นะฮะเพราะว่าตัว Profender ที่ติดมาน่ะมันเป็นค่าสปริงตัวธรรมดาเนาะเหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปแต่ของเราอ่ะมันเป็นแบบซ้อน2แล้วมีการแบกของแบกสัมภาระเลยต้องเอาตัว firm มาด้วยเพื่อเปลี่ยนขึ้นมาเพื่อเพิ่มแรงกดลงมานะไอ้ตรงนี้จะเข้ากับค่า sag อ่ะไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องลึกๆนะทุกคนลองดูได้จากคลิปของหลายๆ คนที่เขาทำไว้นะครับเขาทำได้ดีแล้วคือค่าของสปริงอ่ะที่เอาแบบมือสมัครเล่นเลยแล้วกันนะที่ผมเข้าใจนะคือเดิมเขาจะให้ค่าการตั้งค่าสปริงมาแบบไอ้นี้อยู่แล้วแบบเป็นรูปเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอย่างนี้ปุ๊บเราก็แค่ดูซึ่งตอนแรกผมงงมากแบบไม่ค่อยเข้าใจเลย แต่ตอนนี้ที่ผมเข้าใจคือสมมติตัวเนี้ยค่าสปริงเราวัดมาแล้วเท่าไหร่ ถ้าเราบรรทุกหนักที่ตัวเลขที่เขาระบุเราก็ลดวิธีการลดสปริงคือยิ่งลดมันยิ่งกดช้าลงเนาะเข้าใจเนาะเราก็เลยว่าตัวสปริงอ่ะเราจะต้องหมุนลงอีกประมาณ 1.7 เซนอ่ะที่เข้าใจนะคือประมาณว่ายิ่งเอาสปริงลงอ่ะมันยิ่งกดลงช้าแต่ถ้าเราสปริงขึ้นอ่ะมันจะกดลงเร็วเหมือนกันครับมันจะสัมพันธ์กับการ rebound กดเร็วขึ้นเร็วเนี่ยก็จะเด้งแบบอันตรายเลยลงหลุมที่ดีดเลยเราต้องปรับให้มันแบบพอดีพอดีนะเชื่อว่าทุกคนทำเป็นอยู่แล้วละที่ขี่มาคือตอนเนี้ยแทบไม่ได้ปรับอะไรเลยผมปรับแค่ rebound เพิ่มตัวเลขขึ้นหน่อยเพราะว่าซ้อน2ไงมันก็คืนตัวโอเคนะเวลาโค้งเวลาอะไรก็สบายนะครับส่วนเรื่องทำไมผมถึงเอาตัวนี้ด้วยก็ตามที่เคยบอกว่าคือมันสวยแล้วมันเข้ากับรถไงเหมือนโช๊คดำเงาอ่ะมันใส่แล้วมันดูสวยดีนะครับแล้วมันดูโล่งๆต่างจากตอนโช๊คตอนที่มี sub tank เนาะแต่ก็ไม่แน่หรอกเพราะ sub tank ผมก็ชินตาดีมันดูเต็มดีแต่เราก็อยากลองเปลี่ยนอารมณ์มาแหละครับก็อย่างที่บอกนะโช๊คเดิมติดรถมาแต่แรกอะตั้งแต่ซื้ออะคือโช๊คมันดีอยู่แล้วใช้งานทั่วไปในเมืองอะไรเงี้ยคือดีแต่ถ้าเราต้องการใช้ในการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อออกทริปถ้าพอมีงบที่จะเอามาได้ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนเลยคือโช๊คก่อนเลยนะครับสำหรับ Forza 350 อันนี้แนะนำเลยมันจะให้ feeling ที่การขับขี่แบบนุ่มแล้วรู้สึกปลอดภัยเวลาด้วยความเร็วในระดับหนึ่งเวลาถนนโล่งๆแล้วเราขี่หรือลงหลุมมันจะรู้สึกปลอดภัยนะอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวเลยที่สามารถพูดได้เพราะว่าเราได้ออกทริปมาหลายๆอันละโช๊คคือสิ่งสำคัญนะครับทุกคนแล้วก็มาในส่วนของตัวยางนะครับ Continental Conti Scoot นะครับตัวยางจะได้เหมือนแรงบันดาลใจมาจากตัวรถยางรถบิ๊กไบค์อย่าง Attack Road 3 นะครับของ Continental นะครับซึ่งแน่นอนว่ายางแบรนด์เนี่ย Continental นะครับเป็นแบรนด์ยางมาจากเยอรมันเรื่องคุณภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะโอเคแน่นอนในส่วนของ Forza 350 คันนี้นะครับตัวยางหน้าจะมีขนาด 120/70 ขอบ 15 และล้อหลังก็คือ 140/70 ขอบ 14 นะฮะซึ่งแน่นอนว่าตัวลายดอกยางเนี่ยคือโดนใจมากมันให้ feel เหมือนทางดำที่เหมือนขี่สำหรับการออกทริปเลยเอาจริงๆคือผมไม่ค่อยเอา Forza ไปลุยนะอย่างทริปที่มันไปเวียดนามนะนั่นคือ <laughs> มันจำเป็นเนาะแต่เวียดนามทางไม่แย่นะมันโดนทางลาวนี่แหละที่แย่เลยตอนนี้ก็เลยเป็นทริปแบบว่าสำหรับขี่ท่องเที่ยวแล้วก็ที่สำคัญนะตัวความสามารถของยางนะล้อหน้าเนี่ยมันเป็นแบบเหมือน layer เดียวอ่ะมันสำหรับในการพวกการเบรกให้การเบรกที่แบบเบรกแบบ smooth ไงระยะเบรกเหมือนลดลงแล้วก็การรีดน้ำที่ดีมากซึ่งเหมาะกับหน้าฝนตอนนี้มากส่วนล้อหลังก็จะเป็น2 layer ตรงกลางแล้วข้างๆนะก็จะให้ความสามารถในเรื่องของการออกตัวเปิดคันเร่งแล้วออกตัวนะซึ่งแน่นอนว่าที่เราทำมาครั้งนี้ก็คือเตรียมทริปสำหรับในการขี่ในช่วงฤดูฝนจนถึงฤดูหนาวยาวๆไปอีกเป็นปีเลยนะ มันก็คงเป็น feeling ที่มันต่างออกไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอลองแบบว่าออกทริปแบบทางไกลแบบบรรทุกแล้วออกไปในทริปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟัง feeling อีกครั้งนะครับว่ามันเป็นยังไงหรือผมอาจจะพูดอยู่ในคลิปในการออกทริปเลยแล้วกันก็ลองติดตามกันดูนะครับทุกคนส่วนในวันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วในการเซตของน้องม้าน้ำอุปกรณ์ทุกอย่างก็พร้อมที่จะเดินทางละก็มาติดตามกันว่าเราจะออกทริปกันที่ไหน วันไหนในเร็วๆวันนี้เพราะว่ายังมีน้องๆอีกหลายคันนะทั้งน้องทองแดงน้องลาวานินมังกรอีก3คันรอจอตอนนี้ก็คือ <laughs> passion นี้กลับมาเต็มแล้วฮะโอ้โหชื่อช่องผม ขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผ่านมาที่หายไปเพราะว่านั่นแหละครับเรื่องของอารมณ์ที่มันเราเหมือนเบื่อจริงตอนนั้นเบื่อจริงๆครับแต่ตอนนั้นนะตอนนี้มาคิดทำไมถึงคิดอย่างนั้นวะตอนนั้นนะตอนนี้ไม่มีละตอนนี้พร้อมลุยละทุกคนเดินทางไปด้วยกันครับผมติดตามกันครับผมสวัสดีครับ